มีการรายงานจากเดอะเทเลกราฟครับสื่อดังในอังกฤษได้ออกมารายงานว่าทางด้านของไก่เดือยทองอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์พวกเขาเตรียมที่จะใช้เงื่อนไขในการขยายสัญญาซนฮึงมินกัปตันทีมชาวเกาหลีใต้ของพวกเขาเพิ่มไปอีก1ปีเพื่อที่จะเป็นการตอบแทนผลงานในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั่นเองเลยครับ ซนฮึงมินกัปตันทีมชาติเกาหลีใต้และกัปตันทีมของสเปอร์ครับได้ทำการเซ็นสัญญาครั้งล่าสุดกับสเปอร์ในปี 2021 ซึ่งนั่นก็หมายความว่าณตอนนี้ครับมันกำลังจะหมดลงในอีก 7 เดือนข้างหน้าแต่อย่างไรก็ตามครับเป็นที่เข้าใจกันได้ว่าสโมสรนั้นมีออปชั่นในการขยายสัญญาเพิ่มอีก 12 เดือนแล้วจากทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับตัดสินใจขยายสัญญาเพิ่มให้กับซนนั่นจะทำให้เขาครับอยู่รับใช้ไก่เดือยทองนานเกิน1ทศวรรษหลังจากอำลาห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในปี 2015 โดยค่าตัวราวๆ 22 ล้านปอนด์ซึ่งถือได้ว่าเป็นดีลที่ประสบความสำเร็จของสโมสรเป็นอย่างมากและจากที่ผ่านมาทางด้านของอังเก้ ปอสเตโคกลูเทรนเนอร์ชาวออสเตรเลียของสเปอร์ครับก็ได้ทำการแต่งตั้งดาวเตะชาวเกาหลีใต้วัย 32 ปีรายนี้ให้รับปลอกแขนเป็นกัปตันทีมหลังจากที่ฮูโกโยริสอำลาสโมสรไปเพราะทางบอสเตโคกลูได้มองว่าเขามีส่วนสำคัญอย่างมากในการยกระดับสโมสรให้อยู่ในกลุ่มลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกตลอดระยะเวลา 9 ปีครึ่งโดยทางซนฮึงมินครับเขายิงประตูได้ถึงเลข 2 หลักตลอดทุกฤดูกาลยกเว้นซีซั่นแรกที่เขาย้ายมาเพียงแค่ซีซั่นเดียวแล้วจนถึงตอนนี้ครับเขาก็ได้ซัดไปแล้วถึง 123 ประตูในพรีเมียร์ลีกแล้วจนถึงตอนนี้ครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าการรายงานของเดอะเทเลกราฟนั้นจะมีมูลความเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนท้ายที่สุดแล้วซนฮึงมินจะได้รับสัญญาใหม่กับทางไก่เดือยทองต่อไปหรือไม่หรือถ้าสเปอร์ไม่เลือกใช้ออปชั่นในการขยายสัญญาเพิ่มดังกล่าวน่าสนใจเหมือนกันครับว่าสถานีต่อไปของซนฮึงมินนั้นจะเป็นที่ไหนก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปเลยครับซึ่งเชื่อว่าอีกไม่นานนั้นน่าจะมีความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้มากขึ้นซึ่งถ้ามีการอัปเดตเมื่อไหร่เราจะนำมารายงานให้กับทุกคนทราบในทันทีเลยครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ